ตอนกลับเมืองไทย ขาออกขาออกนอกประเทศที่สนามบินคิงฟอร์ดสมิธของซิดนีย์เนาะพี่น้อง ตอนแรกอะ เป็นความโชคดีของพ่อใหญ่คือแบบว่า คนมองอะสิรู้เลยว่าเราเราแบบอ่อน สุขภาพบ่ดีจังซี่นะอ่อนแอจังซี่นะ พอพอช่วงที่ไปเช็คอิน เช็คอินอ่า อ่าแถวเที่ยวบินเนาะ เจ้าหน้าที่ที่ทำการเช็คอินก็อัน พอดีฉันย่างไปหม่องช่อง วี ไอ พี แหมบ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังว่าคนน้อยบ่มีคนจังซี่นะก็เลยย่างไป <laughs> บ่ได้ต่อแถวเจ้าของซื้ออัน อัน เทียบอ่าเอียงก่อตัวราคาถูกนะ <laughs> ย่างไปย่างไปเช็คอินหม่อง วี ไอ พี แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เบิ่ง อ่าเขาก็เลยบอกว่า ปกติจะต้องไปไปยืนเข้าแถวตรงนั้นสินะ แต่ว่าบอกว่าเป็นหยังมาสั่นว่าบัดนี้เขาเขาเลยมองพ่อใหญ่เขาก็เลยบอกว่า เขาจะขอวีลแชร์ให้ ขอวีลแชร์ให้อ่ะพอลงสนามบินสุวรรณภูมิก็สิมีวีลแชร์มารับของสายการบินนี่ล่ะ take care เฮาจนกว่าเฮาสิไป อ่าไปเช็คอิน ที่สิ